สบายดีและสวัสดีตอนสวยเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน ทางบ้านสาวสุขแดดออกแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้กะ ฮ้อนๆเนาะ <laughs>
อืม
แม่ว่าสิมีโชคบ่มื้อนี้เนาะ
สบายดี เสี่ยงโชคอีกแล้วมื้อนี้ค่ะ ต่อไปสิมีโชคบ่แม่ว่า
คือ รอบนี้เนาะพี่น้องสาวสุขกะ ถูกอุดหนุนลอตเตอรี่อีกแล้วเนาะ ก็เป็นทาง ไอ เอฟ ซี ยู เอส เอ เนาะ เพิ่นอุดหนุนลอตเตอรี่สาวสุขรอบที่สองรอบนี้ซึ่งรอบแรกเพิ่นเคยอุดหนุนให้สาวสุขเสี่ยงโชคไปแล้ว รอบหนึ่ง และสาวสุขก็โชคโชคโชคดีคือ ไอ เอฟ ซี เพิ่นบอกไว้ว่าอยากให้ น้องสุขเฮงเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเฮงก็จะเฮงขึ้นไปเรื่อยๆสาวสุขก็บ่คิดว่าตัวเองนั้นจะโชคจะเฮงได้พี่น้อง เลือกลอตเตอรี่ถูกอันใบที่ ออกรางวัลท้ายหกสามเนาะดีใจแท้ดีใจว่าเนาะขอให้โชคๆเด้อ บาดนี้เนาะ แล้วรอบนี้เพิ่นก็ อุดหนุนลอตเตอรี่ เฮาหลายชุดเติบเนาะพี่น้องเพิ่นเลือกเอาแล้วของเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็จะมาให้เฮาเสี่ยงโชคคนละชุด เบิดครอบครัวเลยพี่น้องเลือกเอาเลยคนละชุดว่าไผมักเลขตัวใดมาบาดนี้มาวัดดวงกันเนาะไผจะโชคจะเฮงเด้ไผจะเป็นผู้ถูกรางวัลเนาะ
อืม
แล้วก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ใจดีหลายๆท่านเพิ่นก็อุดหนุนลอตเตอรี่สาวสุขไป คนละหลายชุดเลย คนละ เจ็ดแปดชุดสิบชุดก็มีเนาะพี่น้องคนละเจ็ดแปดใบ ป๊าดสาวสุขดีอกดีใจหลายๆตั้งแต่ยังบ่ทันได้โพสต์ลอตเตอรี่เพิ่นก็ส่งเข้ามาอุดหนุนแล้วเนาะ แล้วเพิ่นก็ให้สาวสุขเลือกให้นำได้พี่น้องสาวสุขก็เลือกให้เพิ่นแบบว่าให้น้องสุขเลือกให้หน่อยว่าชอบใบไหนเอาตามใจเลยบางทีจะโชคจะเฮงเนาะ เพิ่นว่า มีคนทักบางเทื่อก็ทักไปว่าจะได้โชคจากคนทางไกลก็ให้สาวสุขเลือกให้อีกเนาะดีอกดีใจหลายๆพี่น้องที่เพิ่นอุดหนุนลอตเตอรี่เฮาเนาะสาวสุขหาอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนให้เพิ่นโชคเบิดทุกคนให้เพิ่นได้รางวัลเบิดทุกคนเพราะว่ามันมีหลายรางวัลแม่
อืมอืม
ลอตเตอรี่นะเนาะมี ไอ เอฟ ซี ทางอุบลเนาะเพิ่นแชทมาซื้อนำสาวสุขเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ ซื้อเป็นชุดห้าใบนำพอดีสาวสุขได้เอารูปชุดห้าใบทางร้านเพิ่นน่ะส่งให้อ้ายเพิ่นเลือกเนาะเพิ่นว่ารอบก่อนน่ะเพิ่นโซกโซกนำป้ายรถกับทะเบียนเรือนเพิ่นก็มักให้โชคเพิ่นว่าเนาะเพิ่นซื้อป้ายรถเพิ่นเพิ่นถูกรางวัลได้แสนสองหมื่นบาท
อืม
ป้าโชคขนาดเลยรอบนี้ก็เลยมาเสี่ยงโชคนำสาวสุขลองเบิ่งเนาะเพิ่นก็จัดไปชุดห้าใบ
อืม
ถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสนใจชุดห้าใบเนาะสาวสุขยังบ่ได้โพสต์แต่ว่าสาวสุขส่งให้เลือกได้เนาะสนใจชุดห้าใบสาวสุขก็มีเด้อพี่น้องชุดสิบห้าใบก็มีเนาะทักหาสาวสุขได้ทาง Facebook สาวสุขเซโนเด้อพี่น้องมาบัดนี้เฮาสิให้น้องๆเขามาเลือกลอตเตอรี่นำกันเนาะตอนนี้น้องมิวก็โทรมาพี่น้องเอ้ย
หัว
หัวแห่ๆล่ะโหอะกิ้งจะหยอกพวกอีกเนาะหาเกียว
กิ้งจ้ะ
เอ้อจะล่ะเออจะขนาดแม่
กิ้งจ้ะเร็วๆ
กิ้งจะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิได้มา
จับเสียงโชค
จับลอตเตอรี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้เนาะ
แม่น
คิดไว้แล้วว่าจะเอาเลขอะไรนะ
คิดไว้แล้วบ่คันคิดไว้แล้วแหละเอาสิให้แม่หว่าเลือกก่อนละกันเนาะแม่หว่าเอาเลขใดเบิ่งออกอยู่บ่แม่ทางท้ายมานี่แหละเอาเลขทางท้ายมา
โอ
ห้าสามมีไหมห้าสาม
้
หึ
ห้าสาม
แม่ว่ามักเลขกระปูบ่หรือว่ามักเลขอีหยังที่เจ้าเว้า
อืมอืม มักเล็กกระปู
อันเดี๋ยวเฮาเบิ่งให้เลขกระปูซะ
คันมันบ่มีเล็กกระปูก็เอาเล็กแมวเด้อ
โอ้เพิ่นมีตัวสำรองเลยพี่น้องเอ้ยกระปูกับแมว
แม่สิเอาหมาแมว
ป้าพอได้ลุ้นนะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้เนาะคนละ
แม่น
คนละใบสองใบพี่น้อง
ป้าถึกโซกมานี่บ่ให้เว้าโตเกียวจะนอนบ่หลับเลย
แม่นขนาด เอฟ ซี ถืองวดเมื่อกี้นี่หานอนบ่หลับพี่น้องเพื่อสิรับแม่นขนาด
แม่น ยังดีใจ
เอฟ ซี ถือซองโนโตเกียวเนาะ แปดพัน บาท
จะนอนบ่ได้
นอนจนบ่อยากรับพี่น้องว่าเชิญวันนี้ถือหกล้าน
<laughs> ดีใจเนาะ เออ
ยันบ่ได้นอนอยู่หกล้านเนี่ยบ่ได้นอนคืนหนึ่งเนาะคันสิบสองล้านบ่ได้นอนสองคืนสามคืนพู้นล่ะพี่น้องเลยขอบตาดำ
ป้ายันหลายคืนสาวสุกยันตาค้างแบบซ้ำกินกาแฟเลยดีใจเบิดกระปูแม่
บ่มีแฮงไปขึ้น
เบิดแล้ว
ห้าสาม
เงิน
เบิดละ
มีบ่
เอา
หาเอาเล็กแมว
เล็กแมว
บ่มีแฮงไปขึ้นเงิน
<laughs> มีแฮงคือเก่าแบบบ่ได้นอนเลยนะ
ไปคืนเงินที่นครพนมเลย
ลุกดิกมาพี่
ดุกดิกดุกดิก
บ่แม่นนี้บ่ดิ
เอาแม่เล็กแมว
เอาแล้วแล้วเล็กมึงหั่นน่ะ
แม่
หึ
ลุกดิกกะหนึ่งเก้าห้าเก้า
เล็กแมวท้ายหนึ่งสี่แมวบ้านเด้แมวอัน
เออเออ
บ้าน
แมวที่เฮานี่แหละมันอยู่น้ำเฮานี่แหละพี่น้องเอา
อืม
แมน
อืมอืม
บัดนี้ โตเกียวน้องน้อยเลือกเลยคนละสุดมีเลขในใจแล้วบ่
ได้ ได้แล้วแม่เนาะบัดนี้
เก้า
เอาแม่จะจะเบิ่งว่าเป็นเลขหยังนี่
เก้าก็ได้
หกสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่
โอ้พี่น้องเล็กงามขนาดของแม่หวาเนาะ
หกสามหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะสามหนึ่ง
แม่นแม่น
หกสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่โอ้
โซกโซกโซกเก็บไว้เองเด้อบัดนี้เด้อ
ย เก็บไว้เองแล้ว
โอ้ยแม่บ่พับเด้บ่พับเด้
ใส่กระเป๋า
มันสิย่อใส่กระเป๋า อืม
คนบ่เคยซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง
เอาเข้ากระเป๋า
อย่าเมื่อยได้บาทนี้นะ
หกเก้าบ่
บัตรเล็กลอตเตอรี่ออกแล้วก็เมื่อยแล้วบาทนี่จักใส่ละซื้อน้ำตกของตกเกี่ยวค่ะ
ได้เอาไว้อยู่บ่
มีบ่หกเก้าบ่มี
หึเจ้าไว้อยู่นี่บ่ คือบ่เห็น
ห้าสามกับเก้าสามเนาะ
เนาะแม่เอาไว้แล้วเนาะกอกเนาะ
ห้าสามกับบ่มี
เอาไว้แบบนี้
ไว้แล้วก็เอาไว้ในหันแหละแม่จะเอาไว้ในหันนี่เก้าสามมีแล้ว
บ่จีบบ่จีบ หึ ได้บ่ เก้าสามเล็กเล็กสร้างได้เก้าสาม
มีได้แล้ว เก้าสาม
โอ้เอารถสางกะเอา
ลุงน้อยเอาอย่างล่ะ เอาลุงน้อยเลือกเอา ได้แล้วพี่น้องเอาสุดสองใบบ่โอ้เพิ่นซื้อได้สองใบสาธุสิบสองล้านบาทพี่น้องเลย
ได้เลย สุดทรงใบ ว้าสิบสองล้านพูดได้ค่ะ
ว้ามีคนถืองงอนเมื่อกี้นี่
หึถือเขาได้
นครพนมศรีสงคราม
ถือถือหลายแหละ
สิบสองล้านแล้วพี่น้องเอ้ยไกด์เขามาแล้วเฮากับหับมาแต่นครพนมเนาะมีคนถือแน่นอน
ป๊าดโต
เลขอะไรห้าเก้าเลขผีเสื้อ
ห้าเก้า
เลขแมงกระเบื้อ
เพราะว่าเดือน
เนี่ยนี่ก็แม่กระเบือได้นี่นกน้อย
เพราะว่า
หนึ่งเก้ากับแม่เนี่ย
เอาเลยได้
บ่
อืม
ห้าเก้าเออ
โอ้
เพราะว่า
เอาสองน้องโตเกียว
เพราะว่าเดือนหน้านะเป็นวันเกิดนกน้อยเนาะ
แมน
เสี่ยงโชคเลย
อืมเดือนเก้าเนาะ
ว้าตู้สองใบแม่เจ้าก็ได้สองใบบ่
เออ ใบเดียวได้
เอาแม่คือได้ใบเดียว
อ้าวกัดสุดแบบนี้แหละสุดแบบนี้แหละ
อ๋อ
<laughs> ใบเดียวเลยแบบนี้ค่ะแม่เพิ่นว่าใบเดียวเลยนี่เด้มันมีสองใบแบบนี้แม่
สุดสองใบ แม่แม่เพิ่นบ่ฮู้ที่จริงแม่เพิ่นได้สองใบแม่นี่นี่นี่สองใบ
เออ สองใบคือเดียวแหละแมวค่ะเออ
ใบเดียวอะ ของเฮาละใบเดียว
อืมโตเกียวใบเดียวให้แม่ค่ะ
สองใบคือแม่น
เฮงๆรวย
อ๋อโอ้คิดออกแล้วผันแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยคือว่าผันไปจับเอาเป็ด กับเบ้เมื่อคืนนี่เบ้ลักไปกับเป็ดลักไปว่าซั่นเฮานะแม่
อืม
โอ้พี่น้องฮักสิได้เสี่ยงโชคใบเดียวสิเอาบ่เอาเป็ดเออบ่เอาอันห่านก็เอาแบ้นี่แหละ
เอาแบ้
เอาแบ้บ่
เพราะว่าแบ้ยังบ่ได้เอาจักเทื่อ
แบสามห้าเจ็ดห้า
แบ้เหลือบ่บ่แม่นเพิ่นเอาแล้วบ่แบ้โอ้ยังยังยังเปิดมาเห็นเลยนี่เอาแบ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
แบ้สามห้าพัน คือว่าไปจับเอาแบ้กับเป็ดมาเมื่อคืนแบ้ลักไปกับเป็ดไปว่าซั่น
อืมเอาแบ้ เอาแบ้นี่แหละ
เอา
แปด
ไผแหละ
จักไหวได้ไหม
แปดหนึ่งศูนย์ห้า
ของแม่บ่
บ่ของแม่เอาแล้วในกระเป๋าแล้วใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
ห้า สามห้า ใส่แล้วของแม่ค่ะ
พี่น้องรักษาเท่าชีวิต
อืม
ของ เอฟ ซี ที่เพิ่นซื้อคือกันรักษาเท่าชีวิต
แม่น
ของเฮาเองก็รักษาเท่าชีวิต
เพราะว่าถ้ามันเปื้อนมาสิไปขึ้นรางวัลยากแน่เนาะพี่น้องต้องรักษาดีๆ
แม่น
แม่นอันนี้แหละของเฮานะ
อืม อืม
โซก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 เด้อขอให้ถึงรางวัลถึงรางวัล บุคคลใดคนหนึ่งก็แหละในนี่ค่ะสิบสองล้านบาทนี่เนาะพี่น้องจะเป็นของไผว่าซั่น
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
หรือว่าจะเป็นของพี่น้อง เอฟ ซี
เป็นของพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็น
เสียงก็ถูกตัดไปเนาะพี่น้องสาวสุกกับแม่หวาเลยได้มาถ่ายต่อใหม่เนาะพอดีน้องหมาไปซูนไมค์แหละไมค์เกิดปัญหาบ่มีเสียงบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดแล้วเราจึงไปแปลงไมค์คืนเนาะพี่น้องโตเกียวน้องน้อยก็พากันไปเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วตอนนี้เป็นตอนแลงๆแล้วเนาะสาวสุกและแม่หวาก็สิได้ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและก็ ไอ เอฟ ซี ทาง ยู เอส เอ เพิ่นเด้อที่เพิ่นอุดหนุนลอตเตอรี่ ให้ครอบครัวสาวสุกได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเด้อโชคหมานร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าการเงินการงานราบรื่นเด้อ
ฮะ แม่ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบใจแล้วก็ thank you
<laughs>
<laughs> ว่าลูกพี่น้อง เอฟ ซี ให้แม่ลุ้นให้แม่ลุ้น
โดย
ว่า รางวัล ที่หนึ่งที่ใดที่อยากกระยาแม่ก็ได้สามใบแล้ว ลูกเอฟ
โดย
ซี ซื้อให้ ล่ะ บ่หลายก็ถือรางวัลน้ำหมูกับใครแน่แม่ฮะ
รางวัล สองพัน ก็ดีแล้วเนาะแม่
เออรางวัลสองพันก็ดีเท่าใดก็ดีเออ
สองพันแต่ว่าเจ้าได้สองใบเจ้าก็ได้เป็นสี่พัน
เออ ว่าลูก เอฟ ซี พ่อแม่ลูกหลาน เอฟ ซี กะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกหลานก็ให้ถึกเด้อให้รางวัลสองพันสามพันก็ถึกรางวัล
โดย
ใหญ่ก็ให้ถึก
สาวสุกเว้าสู่แม่หวาฟังว่ามันมีรางวัลหกล้านบาทรางวัล
อืม
แปดหมื่นบาท สองหมื่นบาท รางวัลข้างเคียงแสนบาท หลายลาหลายรางวัลหั้นนะแม่หวาเพิ่นว่าโอ้ยแม่นี่ถูกรางวัลน้อยก็เอาแล้วเพิ่นว่า
อืม รางวัลน้อยก็เอา
แม่นทางช่องโตเกียวเพิ่นก็ได้เสี่ยงโชคแล้วใบหนึ่งเนาะแล้วเมื่อกี้นี่สาวสุกก็ให้น้องน้อยเลือกไปแล้วให้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะสาวสุกก็เลือกให้เพิ่นแล้วเสียดายไมค์บ่มีเสียงพี่น้องก็เลยได้ตัดออกช็อตตอนนั้นเนาะ
แม่ก็
กำลังเว้ากันม่วน
ได้สามใบแล้วแม่ค่ะ
ได้สามใบเก็บใส่กระเป๋าอย่างดีอย่าให้ถึกน้ำเลยแม่เอ้ย
อืม บ่ได้ถือ
โอ้ถึกมานี่ ไปขึ้นเงินบ่ได้แหละ
แม่ก็สิเอาไว้อยู่ในพุ่นใดแมลงนี่แม่ก็เว้าออกมา
เสื่องไว้อยู่หมอนเลยอย่ามันเปียก
เสื่องไว้อยู่บนมันบ่เปียกหั่นล่ะ
อืมเสื่องไว้อยู่บ่อนบ่เปียก
นี่แม่ได้มื้อนี้แม่ก็ใส่ถุงยังบ่ได้เอาเวียน
อ่า ให้ถุงไว้ขอให้โชคขอให้เฮงนำแม่เนาะงวดนี้เนาะ
อืมอืม
แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อุดหนุนลอตเตอรี่ทางสาวสุกและน้องโตเกียวให้เฮงๆเบิดสุผู้สุคนขอให้เพิ่นได้โชคได้ชัยเบิดสุผู้สุคนเพราะว่ามีหลายรางวัลบ่ถึกรางวัลหนึ่งก็ยังมีรางวัลหนึ่ง
อืม เออ
มีสิทธิ์ลุ้นหลายแม่เอ๋ย เป็นตาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่ฝั่งไทยฝั่งลาวเราก็มักซื้อเสี่ยงดวงเนาะ
แม่ก็ดีใจอุดหนุนลอตเตอรี่ลูกชุกแล้วก็ลูกโตเกียว
โดย
แล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ เฮ็ดหยังก็บ่ให้ยุ่งให้ยากให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสา
โดยสาธุ
ธุ
เดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาคุ้มครองตลอดปลอดภัยเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดินทางไปไสก็ ให้คนศีลคนธรรมรักษาเทวดาคุ้มครอง ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนสาธุ
โดย สาวสุกก็ดีอกดีใจหลายๆ เพิ่นเห็นคลิปแล้วมื้อก่อนเพิ่นก็ทัก ไลน์มาซื้อลอตเตอรี่นำสาวสุกเอ่อ ไอ เอฟ ซี ทางฝั่งไทย พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทย
อืม
ซื้อไปแปดใบของเพิ่นแล้วเพิ่นซื้อให้เราอีกหนึ่งใบเราก็ได้อีกหนึ่งใบแม่
อื
<laughs> ได้เสี่ยงโชคอีกแล้วดีอกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยรอบนี้
มอืม อือได้ลุ้น
ได้ลุ้นหลายใบ
ลอตเตอรี่โอ๊ย ดีใจแม่ก็บ่เคยลอต ลอตเตอรี่ได้จักเทื่อดอก
โดย ฮอดมื้อสิแอวออกนี่แฮ่งตื่นเต้นผู้ใดก็ได้
อืม
<laughs> อยากลุ้นว่าสิเป็นเลขใดเลขใดมันมีหลายตัวเลขเนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องสาวสุขสิพาลงไปเลาะเบิ่งไร่นาข้าวเราจักหน่อยเนาะบรรยากาศแลงๆพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิอยากเบิ่งบรรยากาศทางทุ่งนาบ้านๆงามหูงามตาช่วงนี้หั้นนะพี่น้องเบิ่งแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจ เวลาฝนตกสาวสุขเบิ่งก็ยังแบบรู้สึกแบบชุ่มชื่นมันคัก
คักเนาะ อืม
บรรยากาศมันดีนะพี่น้องพาพี่น้อง เอฟ ซี ลงไปเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะนาข้าวดำไร่นี่อันนี้ก็นาข้าวดำเนาะพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องจะครึ่งจะครึ่งฟ้ามืดทางเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนทางพุ้นเลยพี่น้องพู้นฟ้ามืดฟ้าฮ้องทางพุ้นทางฝั่งไทยบ่ทางนั่นน่ะพี่น้องฟ้าฮ้องค่อยๆเนาะทางเฮาน่ะคือสิบ่ตกกบเขียดก็ฮ้องดีดีเด้พี่น้องอยู่ทุ่งนาบ้านเฮานี่เฮาเลาะตัดหญ้าเริ่มแปลนหลายเติบแล้วพี่น้องตามคันแท่นาเฮาบรรยากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยทางย้านแต่ฟ้าฮ้องแรงเนาะทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ก็ฝนตกคือกันบ่เพิ่นว่าช่วงนี้พายุเข้ามีพายุลูกใหม่มาฝนสิมาหลายมื้อเรียนกันเลยเบิ่งในสภาพอากาศก็มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อวานนี้วันพระก็ตกตอนเช้าหั้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายสองอีกหน่อยหนึ่งแล้วมื้อนี้ยังบ่ทันได้ตกมาลุ้นตอนแลงเนาะโอ้พี่น้องมาเบิ่งลูกไก่ป่าเฮาเด้อสาวสุกหาบ่ได้กวบเพิ่นแล้วปล่อยให้เพิ่นหากินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นแข็งแรงหลายแล้วไก่ป่าหากพังเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่จักหน่อยเพิ่นสิบินไปเองบ่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเตือนว่าอย่าปล่อยเพิ่นเด้ออย่ามันบินเข้าป่าเลยได้ไก่ป่าเนาะจักสิได้แนวพ่อจักโตแนวพ่อคือโตไก่แจ้เตี้ยๆนะพี่น้องเอ้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่อยู่นี่เลยพี่น้องตัวสีขาวๆตัวเดียวเนี่ยบ่คือหมู่ตัวขาวเนี่ยอันนี้ไปละใหญ่ละแข็งแรงขนาดยังบ่ได้ตายจักตัวเด้อพี่น้องสาวสุกก็สิขอตัวไปเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือกบก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องได้เวลาเกลือกบเกลือไก่เฮาแล้ว ไก่บ่าวอายเนาะบ่ตายจักโตพี่น้องโชคดีขนาด ส่วนเป็ดสาวสุกนะคลอดแม่แรกหกโต แม่ที่สองสี่โต แล้วบัดนี้ตายตัวหนึ่งพี่น้องเสียดายขนาดเลยบ่ซั้นก็เป็นสิบโตแล้วเด้ ตอนนี้หายังเก้าโต กินหัวอาหารเป็นเบิดแล้วสาวสุกเอามาขังไว้นำสุ่มแม่เดียวกันเลยก็บ่ได้ตอดกันเด้พี่น้อง คิดว่าเพิ่นสิตอดกันเนาะ แบบว่า เป็ดใหญ่มันสิตอดเป็ดน้อย ทีแรกเราคิด เอามาขังแล้วก็บ่ได้ตอดสาวสุกก็สิไปเกลือเป็ดเกลือกบเกลือไก่กันเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และบ่ข้ามโฆษณาช่องสาวสุข เซโน Beauty เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย